สวัสดีครับ วันนี้ จะมาทำเมนูกับข้าวรสมืออาม่านะครับ เสนอเมนู ทึงตูฮี นี่ครับตูฮีเป็นส่วนปอดของหมูนะ
Okay.
ส่วนผสมก็ ขิงพริกไทย แค่นั้นแหละครับ ต้มให้เดือดแล้วเอาไส้ตูฮีลงไปเลย ครับพอใส่แล้วเดี๋ยวรอเดือดสักรอบนึงนะครับ
Okay.
ในระหว่างนี้นะครับเราก็ ซ้อนเปลือก ขึ้นเรื่อยๆนะครับ น้ำจะได้ ใสๆแลทุน่ากิน ครับต่อไปก็ปรุงนะครับ ติ้งนอง อันนี้เซ็นเซอร์ไว้
นี่เมื่อวานแค่เนี้ยพอแล้วไหมคะ
แล้วก็ไส้ เชี่ยวเชงนะครับไส้เชี่ยวเชง
Okay.
เกลือเล็กน้อย ครับชิมรสชาติเลยนะถ้าเกิดว่ายังไม่เค็มก็เติมเข้าไปลาว โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ กับข้าวรสมืออาม่า ต้มตูฮี